ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราจะทำข้อสอบเนาะในส่วนที่เป็น เนื้อหาที่เราเรียนไปนะครับ ต้องขออภัยนะครับภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเนื่องจากคุณครูตัดมาจากตัว ข้อสอบเลยนะครับ ข้อสอบทั้งหมดตอนนี้นะครับมี20ข้อนะครับเรามาลองดูกันนะครับ ข้อ1นะครับหลักฐานประเภทใดมีทั้งที่เป็นหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองในเวลาเดียวกันนะครับ concept ของการเป็นหลักฐานชั้นต้นนะครับก็คือเกิดในช่วงเวลาเดียวกันกับเหตุการณ์นั้นๆนะครับส่วนหลักฐานชั้นรองนะครับ เกิดขึ้น ภายหลังนะครับเหตุการณ์ หลักฐานชั้นรองเนี่ยมักจะเกิดขึ้นภายหลังนะครับของเหตุการณ์นั้นๆซึ่งในข้อนี้เนี่ยนะครับเราลองดูดิว่าอะไรเป็นหลักฐานทั้งหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ ศิลาจารึกนะครับจารึกนี่เป็นต้นแน่นอนนะครับข้อนี้เป็นต้นอย่างเดียวนะครับ ศิลปกรรม จดหมายเหตุโหรพงศาวดารอะไรเงี้ยนะครับ ศิลปกรรมเนี่ยนะครับอาจจะเป็นการวาดย้อนหลังเนาะ นี่น่าจะเป็นหลักฐานชั้นรองนะครับถ้าเป็นวาดถึงเรื่องเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าจะพูดถึง เรื่องทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับก็ต้องเกิดขึ้นภายหลังอยู่แล้วนะครับจดหมายเหตุโหรนะครับพระราชพงศาวดารนะครับ สองอันนี้มีความใกล้เคียงกันนะครับมีทั้งใกล้เคียงกับการเป็นหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองนะครับแต่อะไรที่แสดงถึงเป็นทั้งต้นและรองแต่ในเบื้องต้นเนี่ยสองอันนี้เป็นต้นแน่นอนละนะครับ อะไรที่เป็นหลักฐานชั้นต้นและชั้นรองในเวลาเดียวกันนะครับ ข้อนี้เนี่ยนะครับ ตอบคอควายนะครับเนื่องจากว่าจดหมายเหตุโหรเนี่ยนะครับอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลา ตอนนั้นเลยเขียนบันทึกเลยนะครับแต่ อาจจะเขียนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นนะครับ สืบสาวไปด้วยนะครับในเวลาเขาเขียนจดหมายเหตุอย่างเงี้ยนะครับอาจจะอ้างอิงถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านะครับส่วนพระราชพงศาวดารเป็นการเขียนขึ้นแต่งขึ้นนะครับ ของคิงนะครับช่วงเวลาในเหตุการณ์นั้นนะครับ ข้อที่2นะครับงานเขียนชิ้นใดมีลักษณะเป็นหลักฐานชั้นต้นนะครับ หลักฐานชั้นต้นเนี่ยนักเรียนครับ เวลาเขียนเขาเขียนเนี่ย <coughs> ต้องเขียนตามที่เห็นนะครับคอนเซปต์ของหลักฐานชั้นต้นเนาะไม่ต้องคิดมากนะครับก็คือเขียนตามที่เห็นนะครับทำไมไม่ใช่เขียนตามที่ฟังเพราะฟังมาก็เป็นหลักฐานชั้นรองตามที่เชื่อนี่ยิ่งไม่ได้ใหญ่นะครับเขียนตามที่อ่านนี่ก็เป็นรองแน่นอนนะครับดังนั้นข้อที่ถูกต้องที่สุดเห็นปุ๊บเขียนปั๊บหรือจำได้และเขียนเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็น หลักฐานชั้นต้นนะครับส่วนข้อที่3นะครับการกระทำใดที่มีผลทำให้ ผลการศึกษาประวัติศาสตร์มีความ บกพร่องมากที่สุดนะครับ <coughs> ข้อนี้ทุกข้อเนี่ยบกพร่องหมด แต่ถ้ามากที่สุดคืออะไรนะครับเอาเรามาดูข้อ1ตีความเกินจริง อันนี้สำหรับครูพอรับได้2รวบรวมหลักฐานมากเกินไปอันนี้ยิ่งมากยิ่งดี 3. กำหนดประเด็นนะครับปัญหาที่กว้างเกินไปแต่อาจจะตรงประเด็นอยู่พอได้อยู่ ส่วนข้อที่3ข้อสุดท้ายนะครับงองูใช้หลักฐานจริงบ้างเท็จบ้างข้อนี้แหละครับ มากที่สุด นะครับ ต่อไปถ้านักเรียน ไปพิพิธภัณฑ์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ไปยุคก่อน prehistorical นะครับ ไปยุคก่อนประวัติศาสตร์นักเรียนจะไม่พบอะไร ไม่พบอะไรฮะ การมีประวัติศาสตร์เราใช้อะไรในการแบ่งก็คืออักษรในการแบ่งนะครับดังนั้นถ้าจะไม่พบเลยก็คือต้องไม่พบอะไรที่เกี่ยวกับอักษร ใช่ไหมครับ ก็นี่ฮะตอบแผ่นศิลาจารึก นะครับเพราะจารึกเป็นอักษรแน่นอนนะครับ ข้อที่5นะครับกิจกรรมยุคใดที่เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติ เกษตรกรรมยุคแรกเลย ข้อนี้นะครับต้องอ่านเนาะถึงจะเข้าใจเนาะการปฏิวัติ เกษตรกรรมเครื่องมือโลหะนี่ไม่น่าจะใช่ละนะครับทำคันไถ ติ๊กไว้ก่อน การใช้เครื่องจักสานอันนี้อาจจะมีส่วน การตั้งถิ่นฐานและการเพาะปลูกอันนี้ใช่เลยแต่ข้อที่พอตัดได้เครื่องจักสานครับ ข้อนี้เนี่ยนะครับมนุษย์ยุคแรกเนี่ยหลังจากที่เรา ชาวเมโสโปเตเมียนะครับ ซูเมเรียนเนี่ยนะครับเริ่มรู้จักการเพาะปลูกอะไรแล้วเนี่ย เข้าสู่การปฏิวัติเกษตรกรรมยุคแรกก็คือการรู้จักใช้คันไถหรือทำไถทำครากนะครับ ข้อที่6นะครับหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเก่าแก่ที่สุดของไทย อันนี้ไม่ต้องคิดเนาะลายลักษณ์อักษรในตำนานอันนี้ไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับ เก่าแก่ที่สุดเรายกให้จารึกนะครับเก่าแก่ที่สุดนะครับ จดหมายเหตุ พงศาวดารอันนี้ก็ยังไม่แก่เก่าแก่เท่าจารึกนะครับซึ่งจารึกในหินจารึกในดินเหนียวอย่างเงี้ยนะครับในหินศิลาจารึกอย่างเงี้ย แคว้นตาพอลิงข้อนี้ถามแบบความจำเลยนะฮะ ตาพอลิงตั้งอยู่ภาคใด นะครับของดินแดนไทยไม่ใช่เหนือแน่นอนแล้วครับ ข้อนี้ตอบภาคใต้นะครับ แคว้นหริภุญชัยอันนี้ถามเรื่องภาคเหนือเรานะครับล้านนาโบราณนิดหนึ่งนะครับหริภุญชัย อันนี้แนะนำให้เนาะ ถ้าเราเรียกเมืองแพร่เราเรียกเวียงโกไส หรือเมืองพลนคร นะครับน่านเราจะมีสองชื่อวรนครกับ ภูเพียง แช่แห้ง นะครับกับ ลำปางนี่ไปเขลางนคร ลำพูนนิหริพุนชัยตรงตอบเลยนะครับถ้าเรารู้ ทริคเล็กๆน้อยๆก็ตอบได้นะฮะ คำว่าสุโขทัยนะครับถามสุโขทัยมีความหมายว่าอย่างไร สุโขทัยแปลตรงตัวนะฮะรุ่งอรุณแห่งความสุขตอบขอไข่นะครับ ต่อไป ข้อที่10ข้อใดไม่สัมพันธ์กับสุโขทัยอันนี้ต้องใช้ความเข้าใจขั้นสูงนิดหนึ่งนะครับ สุโขทัยเนี่ยมีมรดกทางอารยธรรมเยอะแยะเลยนะครับแต่มันมีข้อหนึ่งที่ไม่ใช่ เครื่องสังคโลกสุโขทัยแน่นอน เตาทุเรียง ใช้อบเครื่องสังคโลกซึ่งเครื่องสังคโลกมาจากจีนนะครับไตรภูมิพระล่วงก็อยู่สุโขทัยในสมัยของพญาลิไทย นะครับแต่จินดามณีนี่ไปอยู่ อยุธยา นะครับอยุธยาเลย คำว่าพะเยา นะครับส่วนข้อ11คำว่าพะเยามีความสัมพันธ์กับอาณาจักรใด ผู้กามนี่เราไปพม่าละออกพม่าเลยโยนกเชียงแสนไปเชียงราย ล้านช้างออกลาว ผู้กามยาวก็เป็นอาณาจักรเดิมของพะเยานะครับพญาเมงรายมังรายอะไรเงี้ยนะครับต้องไปดูเนาะ ส่วนข้อ12นะครับต้องการคิดวิเคราะห์นิดนึงนะครับถามว่าข้อใดผิดก็แสดงว่ามีข้อถูกถึง3ข้อ นะครับ12สุโขทัยไม่ได้เป็นอาณาจักรแรกในแผ่นดินไทยถูกต้องไหม อันนี้ก็ถูกนะถูกนะครับเพราะมีอันอื่นเลยปัจจุบันนี้เราพบอะไรนะ เมืองเก่าเยอะแยะไปนะครับในแผ่นดินไทยนะครับมีโบราณมานานก่อนละนะครับที่เพชรบูรณ์ก็พบเมืองเก่าอีกละนะครับ สุโขทัยมีสัมพันธไมตรีกับล้านนาและมีข้อขัดแย้งกันบ้างในช่วงเวลากันบ้างในบางช่วงเวลาอันนี้ก็ใช่นะครับไม่มีใครรักกันตลอดนะฮะ สุโขทัยมีพัฒนาการหลังอยุธยาถึง214ปีใช่ไหม อันนี้ไม่แน่ใจ สุโขทัยติดต่อค้าขายกับจีนแน่นอนครับเพราะไปเอาเครื่องสังคโลกมาข้อที่ไม่ใช่คือข้อคอควายนะครับสุโขทัยมีพัฒนาการหลังอยุธยาที่จริงไม่ใช่นะฮะต้องเป็น ก่อนอยุธยานะครับ ข้อ13ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ข้อนี้ต้องถามความเข้าใจนะปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญทาง geography เนี่ยนะครับ ข้อใดส่งเสริมให้อยุธยารุ่งเรืองมากขึ้นส่งเสริมเนาะ ภัยธรรมชาติต้องตัดทิ้งนะฮะอันนี้ไม่ส่งเสริมแน่นอนต้องเป็นการทำลาย สงครามดินแดนไม่ใช่ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ แต่ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่ชัดเจนที่สุดนะครับก็คือเรื่องของการ เส้นทางการค้าทางทะเลซึ่งแตกต่างกับ สุโขทัยนะครับสุโขทัยเนี่ยเขาค้าขายทางบกแต่นี่ค้าขายทางทะเลนะครับข้อ14นะฮะข้อใดไม่ได้เป็นราชวงศ์ของอยุธยาอยุธยามีทั้งหมด5ราชวงศ์สำคัญเนาะ มี ราชวงศ์อู่ทองอันนี้มีแน่นอนนะครับราชวงศ์ปราสาททองราชวงศ์พระร่วงหรือเราเรียกว่าสุโขทัยนะครับแล้วก็มี บ้านพูนหลวงนะครับแล้วก็มีราชวงศ์ สุพรรณภูมินะครับข้อที่ไม่ใช่ก็มังรายเพราะมังรายเป็นของล้านนานะครับ15ศิลปะการก่อสร้างสำคัญของอยุธยาเรามาดูการก่อสร้างเนาะตัดถูกทุกข้อทิ้งก่อนนะครับ ทรงลังกาเนี่ยนะครับลังกาเนี่ย น่าจะเป็นของ สุโขทัยพุ่มข้าวบินก็ สุโขทัย12เนี่ยนะครับอยุธยาย่อมุมไม้12นี่นะครับของอยุธยานะครับ มีลักษณะเป็นรูปเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรเงี้ยนะ เราพอจะดูได้นะครับแต่ทรงลัง พุ่มข้าวบินก็จะแบบนี้นี่อย่างงี้นะครับสลับกันอย่างนี้เนี่ยโอเคเนาะ ชนชั้นใดไม่จำเป็นต้องมีศักดินาศักดินาคือการใช้นากำกับศักดิ์ให้ยศให้ฐาให้บรรดาศักดิ์ข้อที่ไม่จำเป็นต้องมีก็คือพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์มีฐานะเป็น <coughs> พระเจ้าแผ่นดินอยู่แล้วเป็นเจ้าของแผ่นดินทั้งหมดไม่จำเป็นต้องมีศักดินาจะยึดเอาของใครจะเอาของใครมาก็ได้หมดนะครับกษัตริย์มีสิทธิ์ รูปแบบการปกครองของอยุธยานะครับอยุธยาใช้การปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชมีลักษณะการปกครองแบบสมมุติเทพ กษัตริย์เป็นเทพ18ข้อใดกล่าวผิด ข้อใดกล่าวผิดความจริงนะฮะอันนี้ต้องดูนะว่าในส่วนของการกล่าวผิดในรูปแบบไหนนะครับ อันนี้ถามถึงธนบุรีทั้งหมดแสดงว่าต้องมีข้อถูกถึง3ข้อนะครับธนบุรีมีระยะการปกครองถึง15ปีอันนี้ถูกต้องแน่นอนนะครับตามประวัติศาสตร์ธนบุรีเนี่ยมีการปกครอง15ปีนะฮะมีกษัตริย์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นนะครับก็ข้อ2ก็ถูกนะครับ พระเจ้าตากสินกอบกู้เอกราชหลังเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่1อันนี้มันหลบช้อยนิดนึงนะฮะที่จริงต้องเป็นกอบกู้อ๋อโทษที ครั้งที่2นะฮะ ต้องเป็นครั้งที่2ไม่ใช่ครั้งที่1นะครับตอบคอควาย ปรับชุมนุมต่างๆอันนี้ก็ใช่แน่นอนนะครับข้อ19อันนี้ง่ายเหมือนแจกคะแนนนะให้เรียงลำดับราชธานีของไทยตามหนังสือเรียนครูต้องพูดว่าตามหนังสือนะฮะเราพูดตามหนังสือนะครับ ก็คือเริ่มแต่สุโขทัยอยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์ตอบกอไก่ทันที นะครับ20ถามง่ายๆเลยถ้านักเรียนต้องการความศึกษาความเป็นมาของจังหวัดน่านเนี่ยน่าน history เนี่ยนะครับ ไปดูอะไรถึงจะเหมาะสมที่สุด อันนี้เนี่ยเหมือนอะไรก็จะ มากมากๆเนาะแต่ในที่นี้เนี่ยใกล้ชิดของจริงเห็นของจริงมากที่สุด พูดสโคปไปได้เงี้ยนะฮะข้อนี้ครูให้ พิพิธภัณฑ์ เมืองน่านนะครับมีทั้งหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีทั้งเรื่องราวแต่ถ้าไปวัดนี่เราก็จะเห็นภาพเห็นอะไรแต่ไม่ได้เห็น ข้อมูลนะครับเพราะมีคำว่าจำกัดด้วยข้อมูลนะครับ ตอบขอไข่นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ